ด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้กำหนดหลักสูตรการฝึกอบรมข้าราชการตำรวจชั้นประทวนยศดาบตำรวจอายุ 53 ปีขึ้นไปเพื่อเลื่อนตำแหน่งและเลื่อนยศแบบเลื่อนไหลเป็นชั้นสัญญาบัตรถึงยศนายร้อยตำรวจเอกโดยเริ่มฝึกอบรมรุ่นแรกเมื่อปี 2555 จนถึงปัจจุบันนับเป็นรุ่นที่ 11 การฝึกอบรมตามหลักสูตรนี้เป็นการพัฒนาต่อยอดความรู้และทักษะในสายงานเดิมที่ข้าราชการตำรวจได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในหน่วยอันจะส่งผลดีต่อการพัฒนาบุคลากร และเพิ่มประสิทธิภาพ ในการปฏิบัติงานในสังกัดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของการเป็นนายตำรวจที่ดีมีคุณภาพเป็นตำรวจมืออาชีพตามที่สังคมต้องการ ตำรวจภูธรภาค 4 ได้อนุมัติให้มีการฝึกอบรมข้าราชการตำรวจชั้นประทวนยศดาบตำรวจอายุ 53 ปีขึ้นไป เพื่อเลื่อนตำแหน่งและเลื่อนยศแบบเลื่อนไหลเป็นชั้นสัญญาบัตรถึงยศร้อยตำรวจเอกประจำปีงบประมาณ 2565 รุ่นที่ 11 ระหว่างวันที่ 20 ธันวาคม 2564 ถึงวันที่ 10 มีนาคม 2565 ณ ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 4 อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี มีข้าราชการตำรวจในสังกัด ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนและสมัครใจเข้ารับการฝึกอบรมในครั้งนี้จำนวน 112 นาย แบ่งออกเป็นสายงานอำนวยการ สายงานป้องกันปราบปราม สายงานสืบสวน สายงานสอบสวน และสายงานจราจร ต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมชมกิจกรรมการฝึกอบรมณศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 4 ในครั้งนี้ครับ
บนทางเดินที่มันโดดเดี่ยวที่เลี้ยวมองไปไม่เหลือใคร ไม่รู้ต้องเดินอีกไกลแค่ไหนไม่รู้ต้องเหนื่อยอีกเท่าไร ล้มแล้วลุกขึ้นมาไม่รู้กี่ครั้ง ต้องเจ็บอีกเท่าไร และแม้ว่าวันนี้ฝันจะพังสลา แต่ฉันจะเดินต่อไป ตราบใดที่สองขายังไม่หมดแรง
ตราบใดที่ฉัน นั้นยังมีลมหายใจจะไม่ยอมแพ้ แม้น้ำตารินไหลฉันจะลุกยืนขึ้นใหม่ ตราบใดที่สองขายังไม่หมดแรงตราบใดที่ฉัน นั้นยังมีลมหายใจจะไม่ยอมแพ้ แม้น้ำตารินไหลฉันจะลุกยืนขึ้นใหม่ ก็แค่เริ่มต้นใหม่ ก็แค่เริ่มต้นใหม่ ก็แค่เริ่มต้นใหม่
เมื่อได้รู้ว่าจะเป็นนายร้อย บ่อยๆแอบยิ้มกับใจทำได้อย่างไรฝันไปหรือเปล่า จากฉันประทวนก็พอคู่ควรเทียบฉันมีดาวเขาเรียกเรื่องราวปั้นดินเป็นดาวของชาวนักสู้ เส้นทางของลูกผู้ชายกล้าหาญ พ้นด่านอันแสนยากเข็ญผ่านเรื่องลำเค็ญสอนใจเรียนรู้ ต้องเดินตามรอยสู่ฝันที่คอยมานานน่าดู
ตลอดระยะเวลาการฝึกอบรมตามหลักสูตร ผู้เข้ารับการฝึกอบรมมีความตั้งใจในการรับการฝึก จากคณะครูฝึกเป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าการฝึก จะเข้มงวดตามกฎระเบียบจากทางศูนย์ฝึกก็ตาม บรรดาครูฝึกทุกท่าน ยังให้ความเคารพนับถือผู้เข้ารับการฝึกในฐานะผู้อาวุโสกว่า ผู้รับการฝึก ก็ไม่ได้แสดงออกในทางที่ไม่ดีต่อครูฝึก ยังให้ความเคารพนับถือ เชื่อฟังคำสั่ง และปฏิบัติตามด้วยดีจนจบหลักสูตรการฝึกอบรม
เมื่อได้รู้ข่าวว่าเป็นนายร้อย
และนับต่อจากนี้ เมื่อกลับไปยังต้นสังกัดแล้ว ผู้หมวดหนุ่มทุกท่าน ก็จะได้นำผู้ใต้บังคับบัญชา
หน่อยงานนี
ออกปฏิบัติหน้าที่ตามสายงานที่ได้รับมอบหมายและสั่งการจากผู้บังคับบัญชา
้ฉลอง เพื่อนพี่น้อง
และนำความรู้จากคณะอาจารย์
จ่าดาบเพื่อนกันเรื่องนี้สำคัญยังคงยืดยาว
และครูฝึก ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชา ตลอดระยะเวลา
แม้ว่า
ที่ฝึกอบรมไปใช้ปฏิบัติหน้าที่รับใช้ประชาชนต่อไป